ไส้อั่วฝีมือแม่เรานะคะ มากินไส้กรอกอีสานแล้วก็ไส้อั่วกัน โอ้ อันนี้ไส้กรอกอีสานฝีมือคุณแม่ เออไส้กรอกอีสานฝีมือคุณแม่ อืม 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 เปรี้ยวได้ที่เลย อืม ที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าไส้กรอกแม่เรา อืม อืม